โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนะครับน้องทัตสึมากิร่างสองก็ได้เข้ามาในตู้ตั๋วดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังลังเลอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะฮะ แต่คิดไปคิดมาก็โอเค เอาเก็บไว้ละกันเผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับ มีตั๋วอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ จี เอ็ม คงไม่กล้าให้เกลือมาขนาดนั้นหรอกผมว่า เดี๋ยวผมลองเปิดทีละใบสัก ห้าหก ใบก่อนนะครับ เราค่อยจะเปิดทีละสิบ
正義の自転車乗り
มันเป็นสูตรครับ มีคนบอกมา
もう俺たち C 級の出る幕はない。
俺はバリカスタムよろしく Z マークツー様だ。おお、俺もやるぜ。
มา เดี๋ยวเปิดทีละสิบใบเลยนะครับ สิบใบแรกนะครับ จะได้เลยหรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเปิดกันยาวๆไปเลยนะครับ
焼却。
俺は埼玉先生の弟子。
焼却。
俺は埼玉先生の弟子。
獣王はいかなる相手でも決
ヒーローとやらを殲滅すれば地上。
Z 氏の怪人情報見たか？
暴れられるのも面倒だしな。
もう俺たち C 級の出る幕はない。あんた A 級なら心強いぜ。
ヒーロータンクトップタイガー参上。
地獄地獄の吹雪と言った方が。
我々は数が増えすぎた。
俺の名はえ俺はバリカスタムよろしく Z マークツー。
あんた A 級なら心強いぜ。
暴れられるのも面倒だしな。
来なさいあんたたち。ためこ
ヒーローとやらを殲滅すれば。
今日は歌手として新曲の宣伝。
มาใบที่เก้าสิบนะครับ ผมว่าน่าจะออกรอบนี้แหละ จะได้เลยหรือเปล่า ทัดร่างสอง มาแล้วครับ เป็นแบบนี้นี่เอง โอ้โห ไม่ใช่นะครับ จักรพรรดิเด็ก ตายละ จะพอไหมเนี่ย ตั๋วผม ผมว่าไม่น่าพอ ผมว่าไม่พออ่ะ เดี๋ยวผมไปหาตั๋วเพิ่มก่อนนะครับ อีกยี่สิบใบผมว่าไม่น่าได้นะ มาแล้วฮะ ตั๋วผมพอที่จะได้การันตีละ ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบใบ ขอออกก่อนการันตีสักตัวแล้วกันนะครับ มาเปิดต่อกันเลยนะฮะ มาแล้วครับ ใช่หรือเปล่า จำนวนคนไม่พอ ใช่แหละ โอเค ได้ก่อนการันตีหนึ่งตัว ผมเปิดไปกี่ใบแล้วเนี่ย เราเปิดไปกี่ใบละ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไปอีกสักยี่สิบใบนะครับ ให้มันครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบ เพื่อที่จะเอาการันตีอีกหนึ่งตัว
俺のような立派なヒーローを目指せ。
行くか。噂の尻尾を掴んで。
สิบใบสุดท้ายนะครับ จะมี เอส เอส อาร์ โผล่มาอีกสักตัวหรือเปล่า
来なさいあんたたち。
溜め込んで。
ไม่มีนะฮะ ครบ ร้อยแปดสิบ ใบละ เดี๋ยวไปรับในการันตีอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ สำหรับวันนี้ก็ไม่เกลือนะครับ ได้มาตั้งสองตัว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.